สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dragon's Dogma Dark Arisen นะคะ เราจะมาเริ่ม quest ไป dungeon ใหม่กันเลย ซึ่งในภาคนี้เราก็การเริ่ม quest ก็ให้ไปที่สะพานในหมู่บ้านคาซาดิสตอนกลางคืนนะคะ เราก็จะพบกับหญิงสาวลึกลับคนหนึ่งอยู่ที่สะพาน ให้เดินไปคุยกับเธอเลยค่ะ
Many boats. It also as you'd expect. You, you can see me. Then you are one. I have dire need of the Arisens. You have my. I would.
เธอชื่อโอลานะคะ เป็นพรมาจากโลกอื่น จะพาเราไปยังเกาะลึกลับแห่งหนึ่ง
I ask you, is that the fate you've chosen of your own will? You are Arisen.
เรื่องราวในส่วนเสริมที่เรียกว่า Dark Arisen นี่ก็น่าสนใจพอสมควรนะคะ
We stand now on Bitterblack Isle, far as sea from the cove we departed.
เป็นการเล่าเรื่องของ Arisen คนหนึ่งที่ ต่อต้าน
I would ask you to explore its depths.
การเป็น Arisen ซึ่งเขาไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่ จะมาดูกันว่าความลับที่อยู่บนเกาะนี้คืออะไร โอลาจะขอร้องให้เราสำรวจในเกาะแห่งนี้ว่าเกิดอะไรขึ้น ก่อนอื่นวางแผนกันใหม่ก่อน ดันเจี้ยนใหม่ค่อนข้างโหดนะคะ ฉะนั้นเราคนที่จะไปลุยได้เต็ม ที่
Is everything in order, Master?
ยันถึงบอสใหญ่เนี่ยจะต้องมีเลเวลประมาณ ห้าสิบ ขึ้นไป โอเค ปาร์ตี้นี้เราก็จะให้อลิเซนเป็น ranger นะคะ แล้วก็
May I?
มี mage สองคน เพราะที่นี่ต้องอาศัยการโจมตีด้วยเวทเยอะ แต่แต่รอบแรกก็ยังไม่ยากเท่าไหร่ เราจะเซตปาร์ตี้ยังไงก็ได้ตามแล้วแต่เราถนัด เลือก mage มาเลย ขอเลเวลเท่ากัน คือเลเวลสองร้อยนะคะ เอาละเดินมาแล้ว ขอดู skill ก่อน แต่ละคนมีอะไรบ้าง เอาคนไหนดีเอ่ย ขอเลือกสาวๆดีกว่าอ่ะ
Yes, Arisen.
ไป
I am all.
หลายคนที่เล่นภาคเก่านะคะ บ่น บ่นว่าเกมนี้ง่ายเกินไป อยาก
This pond feels most at ease near a rift stone.
ได้อะไรโหดๆหน่อย แบบ Dark Souls อย่างเงี้ย แคปคอมก็เลยจัดให้ ดันเจียนนี้โหดได้ใจจริงๆ โดนตบทีสองทีตายเลย สำหรับคนที่เลเวลไม่ถึงหนึ่งร้อยนะคะ
Were it possible, I would not send you off with so meager an explanation. But I fear I myself do not know it better.
โอล่าจะเป็น เอ็น พี ซีสารพัด
My path,
ประโยชน์
my aims in coming here, all of it is lost,
ที่อยู่บนเกาะนี้ก็คือเรา
as in a fog.
สามารถที่ จะฝาก
All I know is that I,
ของได้
like you, was called here,
เปลี่ยนอาชีพก็ได้
and am bound to stay.
ล้างคำสาป
I sensed you in the distance and called to you for help.
ของที่เรา เก็บ ได้จากดันเจียนนี้ก็ได้
I knew somehow, as by instinct,
แม้แต่ซื้อ ดี แอลซี ยัง ได้เลยนะคะ
that you could grant the wish of the one who dwells below.
สะดวก มาก
Just as I know my role here is to aid you in that pursuit.
โอเค เริ่มภารกิจได้ ไปที่ป้ายกระดานรับ quest ก่อน ค้นหา Arisen ในเขาวงกตนี้
She bears a melancholy air.
สาม quest แรกบนป้ายกระดาน
I am should
ก็จะเป็น
I shall aid you if there is aught I can do.
quest ง่ายๆ เดินไปถึงที่หมาย คุยกับ เอ็น พี ซี ก็จะได้รับรางวัล เตรียมตัวให้พร้อม เอาเสบียงไปด้วย ตะเกียงก็สำคัญมาก นะคะเพราะที่นี่
If there is
มืดมาก
I shall pray.
เราจำเป็นต้องพกตะเกียงกับต้องเติมน้ำมันตลอดเวลา ไม่งั้นมองไม่เห็น เตรียมตัวพร้อมแล้ว